ของเราค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านนายกอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ ประภาสคุณพิทักษ์ค่ะนายอำเภอกระบุรีให้เกียรติกล่าวต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีและคณะ
กระผมนายประภาสขุนพิทักษ์นายอำเภอกระบุรีบ้านสองแพรกด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่ง และขออนุญาตบรรยายสรุปสภาพทั่วไปของตำบลลำเลียง ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพที่เดียวกัน ทำให้เกิดภัยพิบัติรุนแรง ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในรอบ ยี่สิบ กว่าปีคลองสองแพรกให้สูงขึ้น ขออนุญาตจบบรรยายสรุปครับ
บนด้านทิศเหนือเนี่ยครับ ก็จะเกิดปริมาณน้ำ ไหลหลากเป็นสภาพพื้นที่แล้วก็สภาพคลองนะครับคลองลำเลียง สำหรับ ปัญหาที่ผ่านมานะครับของหมู่ที่สี่แล้วก็หมู่ที่หนึ่งของตำบลลำเลียงนะครับ นะครับกรมชลประทานร่วมกับจังหวัดระนองแล้วก็ผู้นำชุมชน องค์การบริหารส่วนตำบลลำเลียงนะครับ ได้วางแผนร่วมกันนะ
มันก็ต้องตั้งงบศึกษาด้วยใช่ไหม หรือศึกษาไปแล้วได้รับศึกษาไปแล้วนะหกเจ็ดใช่ไหม
ได้รับงบ ปีหกเจ็ดครับ ครับ
นะก็ขอบคุณท่านชมประทาน ก็สวัสดีนะพี่น้องทุกคนชาวกระบุรีนะครับวันนี้ก็ผมและคณะก็มาเยี่ยมเยียนพวกเราอีกครั้งหนึ่ง นะก็จำได้ว่าเคยมาระยองระนอง แล้วนะครั้งก่อนๆหน้านั้นก็มาแล้วก็ติดตามความก้าวหน้ามาตลอดช่วงนี้เป็นช่วงปลายของรัฐบาลนะจ๊ะ คือไม่ใช่มาเพื่อจะมาต้องการอะไรจากพวกเราหรอกเพราะเป็นช่วงสุดท้ายที่เราต้องมา ติดตามกลับดูแล้วมันมีเรื่องอะไรที่ยังค้างอยู่ในปัจจุบันก็ได้ได้รับทราบข้อมูลมานะครับว่ามันมีพื้นที่ตรงนี้ที่มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมก็มีปัญหาเรื่องทำนบกั้นน้ำอะไรทำนองเนี้ยนะก็มาดูให้เห็นด้วยตา แล้วก็จะต้องมาหาวิธีการแก้ปัญหาให้ได้ นะทุกอย่างเนี่ยรัฐบาลไม่เคยนิ่งนอนใจหรอกนะนี่ปัญหาของเรามันมันเยอะพอสมควร หลายปีที่ผ่านมาเราก็ทำทั้งปัญหาใหญ่ปัญหากลางปัญหาเล็กพอใหญ่กับกลางดีขึ้น อันนี้เล็กๆก็เริ่มเดือดก็ต้องตามมาละนะ วันนี้สรุปว่านายกรับเรื่องไว้ นะก็จะให้ความสำคัญเรื่องนี้นะแต่แต่ต้องดูวิธีการว่ามันจะใช้จ่ายของมาได้อย่างไรเพราะอันนี้เป็นเรื่องของของรัฐบาลเป็นเรื่องของปลายงบประมาณด้วยแต่ผมยืนยัน ว่าจะต้องดูแลเรื่องนี้ มันเดือดร้อนอย่างนี้มันหลายปีมันเพิ่งเพิ่ง กี่ปีมาแล้วนะเนี่ย กี่ปีนะ โดนทุกปีใช่ไหมล่ะ เมื่อโดนทุกปีมันก็ต้องแก้ไขแล้วล่ะนะ คราวนี้มันติดปัญหาตรงที่มันปลายรัฐบาลแต่เดี๋ยวผมรับเรื่องนี้ไว้ นะแล้วก็ในระหว่างนี้มันเป็นช่วงของการ รักษาราชการใช่ไหมที่นายกมาเนี่ยเพราะว่าในนายกรัฐมนตรี รักษาการอยู่ก็จะหาวิธีการที่เหมาะสมในการบริการเรื่องนี้นะจ๊ะรู้ว่าเดือดร้อนน่ะ ถ้าไม่เดือดร้อนคงไม่มานั่งกันอยู่แบบนี้นะมั้ง ใช่ไหม พวกเรายิ่งเดือดร้อนนายกก็เดือดร้อนร้อนใจมากกว่าอีกเพราะว่าไม่อยากให้ไม่อยากให้พวกเรา อะไรล่ะเสียหายไม่มีความสุขนะ คนเรามีความสุขมันก็คือครอบครัวไม่เดือดร้อนพอมีเงินพอจะพอกินพอใช้ใช่ไหม เราไม่ได้ หวังขนาดจะต้องร่ำรวยกันมากมายทั้งหนาอยู่แล้วผมคิดว่าพวกเราอะ เมื่อกี้ผมนั่งรถมาอะไรมาก็มีความสุขได้เห็นผู้คนยิ้มแย้มแจ่มใสโบกมือให้นายกตลอดทางเออก็มีความสุข นะ มันยิ่งทำให้นายกรู้สึกว่าอืมมันต้องดูแลอะไรเขาเพิ่มอีกหรือเปล่าตรงนี้ นะไม่ใช่ การเมืองอะไรทั้งสิ้น นายกทำเพราะว่าเป็นนายกนะแล้ววันนี้คณะที่มาก็มีทั้ง ทั้งเลขานายกเดี๋ยวจะตามเรื่องนี้รับเรื่องนี้ไปรัฐมนตรีมหาดไทย รัฐมนตรีแรงงานรัฐมนตรีสำนักนายกนะ แล้วก็ รองโฆษกไอ้โฆษกรองเลขานายกแล้วก็ สำนักงานนายกรัฐมนตรีนะแลมโบ้ แล้วใครกัน ที่พานันที่พานันรองโฆษก รองนายกรองเลขาอะไรสักอย่างเยอะแยะไปหมดนั่นใครปลัด ปลัดทสนะไอ้คนนี้ก็สำคัญเขาจะทำอะไรก็ตามต้องขอยายนี่ตลอดเนี่ย เพราะเขาคุมเรื่องป่าเรื่องป่าไม้อะไรพวกนี้ใช่ไหมเรื่องการใช้พื้นที่แล้วก็ผู้ตรวจราชการ นะมหาดไทย มากับท่านนี่ นั่นใครนายอำเภอด้วย หน้าคุณคุณมีหน้าหน้าคุณคุณ ผู้ว่า เจอแต่เช้าแล้ว ไอ้นนทหารพื้นที่ผบมันบมั้งใช่ปะ เมื่อผมก็พูดไปแล้วนะวันนี้บ้านเราในโอกาสเราเยอะกว่าคนอื่นเขาวันนี้ถ้าทุกคนเห็นว่าถ้าทุกคนตามข่าวเห็นว่าอย่าไปวอรี่เขาเรื่องเศรษฐกิจโลกให้ไปเรายังดีอยู่ทุกอย่าง นะทางยุโรปทางอเมริกาต่างมีปัญหาเรื่องธนาคารธนาคารผมแล้วการยืนยันจากผู้กำกับดูแลแล้วทางประเทศไทยแล้วกระทรวงคลังแล้วของเรายัง ยังมีความมั่นคงทุกอย่างไม่ต้องกลัวไม่ต้องรีบไปถอนเงิน นะมีเงินสำรองอะไรที่เพียงพอนะจ้าธนาคารนะ นะ เราจะไม่ค่อยมีเรื่องพวกนี้หรอกถูกไหม เรามีที่เดือดร้อนมากสุดคืออะไรโควิดใช่ไหม วันนี้ขอบคุณที่ยังใส่หน้ากากนะเนี่ย นายกก็หายใจไม่ออกแล้วตอนนี้เมื่อกี้มันนั่งรถมาต้องถอดหน่อย ไม่งั้นไม่ไหวเหมือนกันหายใจไม่ออกแต่พวกเราใส่ดีแล้วป้องกันตัวเองด้วย เราทำโควิดได้ดีที่สุดในโลกระดับต้นเลยนะได้รับความชมเชยเป็นตัวอย่างที่ดีเพราะใครอ่ะเพราะพวกเราเพราะอสม เพราะอะไรล่ะ อบตอบจต่างๆนะแล้วก็อะไรนะ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ช่วยกันดูแลไงแล้วก็พวกเราช่วยกันดูแลด้วยช่วยกันเตือนช่วยอะไรมันก็ปลอดภัย การสูญเสียการเจ็บป่วยสถิติของเราน้อยกว่าหลายประเทศในโลกใบนี้ เราเป็นประเทศที่ปลอดภัยระดับต้นๆเขาชื่นชม เขาก็สอบถามนายกตลอดว่าเอ๊ะทำยังไงทำไมถึงถึงทำได้เร็วทำไมถึงเปิดประเทศได้ไว ก็เล่าเขาฟังทั้งหมดผมก็บอกเขาบอกว่าเพราะคนไทยน่ารักคนไทยร่วมมือกันทุกอย่างเขาบอกไม่เหมือนที่ของเขามีอยู่เขาเขาสั่งไม่ได้ผมบอกผมก็ไม่ได้สั่งนะผมบอกขอขอขอความร่วมมือแล้วเขาก็ร่วมมือกันเองมันก็ทำให้วันนี้มาถึงวันนี้ก็การท่องเที่ยวในประเทศก็สูงขึ้น หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ตอนนี้มันเป็นสิ่งเดียวที่จะทำให้รายได้มันคงสภาพอยู่ตอนนี้คือการท่องเที่ยว สิ่งที่สองที่จะต้องตามมาคือเรื่องของการหารายได้ให้กับท้องถิ่น คือชุมชนพื้นที่จะต้องมีมีรายได้ที่เพียงพอพอเพียงกับการดำรงคุณภาพชีวิตที่ดีพอสมควร นะอันนี้เรานายกก็มีนโยบายเรื่องนี้อยู่ว่าเราจะต้องเร่งพัฒนาชุมชนของเราท้องถิ่นของเราตำบลหมู่บ้านเราซึ่งเป็นฐานรากของประเทศนี่คือฐานรากของประเทศ ถ้าท่านไม่แข็งแรงท่านไม่มีสตางค์ท่านจนมากๆชีวิตความอยู่ไม่ดีความยากจนห้าอย่างตกทุกตัวเนี่ย ประเทศไม่มั่นคงแน่นอนถึงจะมีเศรษฐีมากเพียงใดก็ตามประเทศมันมั่นคงไม่ได้เพราะเราคือฐานของประเทศ คนจำนวนมากนี่คือสิ่งที่นโยบายของรัฐบาลซึ่งนายกพยายามจะทำเรื่องนี้มาทำยังไงให้คนที่อยู่ระดับนี้ระดับฐานรากมีรายได้ที่เพียงพอแล้วก็ยกระดับขึ้นมาเป็นปานกลาง นะไอ้สูงนะปล่อยเข้าไปเถอะพวกเศรษฐีนะก็เขาก็เสียภาษีมาเลี้ยงมาดูแลประเทศกันแล้วกัน วันนี้คนพวกนั้นต้องใช้ภาษีของเขามามากพอสมควรนะของเรานี่เราก็เราก็รัฐบาลก็มาดูแลในเรื่องของ ความ ชีวิตความเป็นอยู่ที่เรียกว่าสวัสดิการแห่งรัฐไงใช่ไหม วันนี้ก็ก็ดูแลได้ มากขึ้น แต่นี้ต้องระวังว่ารายได้ของรัฐมันต้องเพิ่มไงใช่ไหม มันมีอย่างเดียวต้องหารายได้เพิ่ม วันนี้ภาคใต้เรามีหลายอย่างที่เป็นเป็นเขาเรียกอะไรเป็น โอกาสของเราคือเรื่องของเกษตรกรรมใช่ไหมเป็นแหล่งปลูกยางปลูกผลไม้ปลูกทุเรียนปลูกแล้วแต่ประมงประเมิง แต่วันนี้ปัญหาของเราคือเราต้องระมัดระวังเรื่องของคุณภาพ วันหน้าในการจะส่งออกต่างๆจะถูกตรวจสอบคุณภาพทั้งหมดจากปลายทาง ว่าดีหรือไม่ สดสะอาดหรือไม่ปลูกมาจากพื้นที่ไหนพื้นที่ป่าพื้นที่บุกรุกอะไรหรือเปล่าเราจะถูกตรวจสอบต้นทางของอาหารของเรา วันนี้ทั้งโลกกำลังมีความต้องการอาหารเรามีต้องอาหารเยอะแยะที่จะขายเขา แต่ถ้าเราไม่ทำให้มันถูกต้องเขาก็ไม่ซื้อเขาไปซื้อที่อื่น สิ่งอันนี้ก็อยากจะเตือนพวกเราด้วยว่าช่วยกันดูแลทำให้มันถูกถูกต้องแล้วดีขึ้นพัฒนาคุณภาพรัฐบาลจะช่วยตรงนี้นะจ๊ะในการที่ทำให้มันให้มันดีขึ้นน่ะพูดง่าย ต้องแข่งขันเขาได้แล้วราคามันก็ต้อง มันก็ต้องรับได้อะเพราะไม่งั้นราคาเราถูกกดมาก นะเพราะว่าเราจำนวนเราเยอะเยอะเยอะมาก นะ ก็คราวนี้เราก็จำเป็นต้องส่งตลาดโลกไงตลาดกลางไงเพราะนั้นเขาคุมราคาตรงโน้นอยู่ ต้นทุนเราสูงกว่าเราก็ดั้มราคาสู้เขาไม่ได้สี่เวลาประมูลนะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลต้องแก้ในเชิงโครงสร้าง นั้นเราต้องเดินหน้าในเรื่องของเกษตร เกษตรทันสมัยเกษตร ปลอดภัย อาหารปลอดภัยในสมองเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลก็ต้องวางนโยบายนี้ต่อไป นะอันนี้ก็สุดแล้วแต่รัฐบาลต่อไปใช่ไหมไม่รู้ใครจะเป็นใช่ไหม ใครเป็นนะ ไม่รู้เหมือนกัน เออพูดเดี๋ยวหาว่าฉันหาเสียงไม่เกี่ยว ก็อยู่ที่พวกเราอ่ะคือสิ่งที่ทำวันนี้มันต้องทำมันต้องใครก็ได้ขอให้มันทำต่อเนื่องให้ได้อย่างที่เราทำกันแล้วกัน นะเราใช้เวลาจะตายมันยังได้แค่นี้เลย ก็หวังว่าใครจะทำก็ทำให้สำเร็จก็แล้วกัน ถ้ามีกำลังใจจากพวกเราจะทำให้ผมทำให้เต็มที่เลย นะหลายปีที่ผ่านมาก็ไม่ได้ไม่ได้ แทบไม่ได้หยุดอะ ออกแบบตายอะไรกันเยอะแยะแต่นี่ชื่นชมนะเนี่ยไม่ใช่ง่ายนะบอกให้ อันนี้เขาเรียก handmade handmade ขนมเจอเออขนมไม่จากขนมจากไม่กิน
ไม่วันนี้ขนมจากไม่ขาย
เออขายขนมเจอ ขนมพบรักเจอกัน
เจอ
เจอกันแล้วรักกัน รักกันไม่เคย ไอ้เหมาไปเลย เหมาเลย เหมาหมดดิ อย่างอื่น เปล่า เปรี้ยวไหม เออ แล้วนี่ใส่อะไรมาเนี่ย หมูอบ ใช่ด้วย
เรียนโรงเรียนบ้านสองแพรกค่ะ
นี่นะคะเนื่องจากน้ำนะคะที่มาในปริมาณที่สูงแล้วก็ค่อนข้างแรงค่ะก็ส่งผลให้ป้ายอาคารสี่ชั้นของโรงเรียนเรานั้นกระจกก็คือแตกหมดเลยค่ะแล้วก็สำหรับ
วิสาหกิจสองแพรกค่ะได้ คนละคนละกลุ่มกันค่ะเป็นเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มการใหญ่ที่ได้งบจากท่านนายกด้วยค่ะสามล้านค่ะ
เมื่อกี้ที่ไหนลูกเมื่อกี้ใช่ไหม ไอ้ตรงนี้เราอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนี้ครับ
นี่เหรอ
ครับ
ไอ้ตรงนี้คือ
อันนี้ก็คือคลอง
นี้นะ
คล้ายๆครับ
ไอ้ที่เราทำอยากจะทำก็จะทำแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ที่สภาพก็คือ
เนี่ยไปดูว่ามันทำได้แค่ไหน ถ้ารู้จักทำเนี่ยก็ต้องหา ได้เลย
ที่บอก เขาโคกขึ้น
ดีลูก เรียนสือ